เฮ้ยน้ำขึ้นยังไงบ้าน
เฮ้ยมึงต้องออกเฮ้ยมึงต้องออกไลน์มาเจอกูนะกูออกเป็นวอล์กเลย
เฮ้ยผู้หญิงเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะคนสวย
ทำไมคุยโดอ่ะ
เสือก
ฮะซอฟมาจากคุยโด EP 2อ่ะ
อะไรก๊อปอะไร
เฮ้ยบ้าเพื่อคุยโด
หากูไม่เจอกูหรอก
กระแตอยู่ไหนกระแต
โซทูมีโซ
กระแตอยู่เนี่ย
โลกมา
เราจะนอนเล่นเฟซนะสบายใจ
ก็ได้
มีแพทดิ
ก็ได้แต่พวกเยอะ
เคลียร์ระเบิดเอ็มบีเดี๋ยวมา20 อันอ่ะ
โอ้โหอันนี้แคนอะไรแคนนีโอเหรอเล่นโปรบ่อยๆนะ อะไรอะไรอย่าดิ้น
โซทูมี
ร้องเฉย
อะไรอ่ะไอเกียนจันหัวแคนมึงโอ้โห ไม่ล่วงอ่ะ ไม่ล่วงเฮ้ย
โซทูมีหิมะ
โอ้ยสัตว์
บ้านไหนอ่ะ
ไม่ใช่
บ้านข้างบ้านข้าง
บ้านนี้บ้าน
ไม่ได้
ตัวมีวิ่งหนีทำไมครับบล็อกนี่ว่า
ก็วิ่งมาดิครับ
บนบ้าน
แอบยิงข้างหลังคนอื่นเรียกว่าเก่งเหรอ
เอาไม่ได้
มันอยู่ล้อมบ้านสามหน่อ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
สองฝั่งสองทางเลย
โอ้ยตาย
ใครแตกอะพี่
ให้ปั๊ม
พี่เองพี่แตกหมดแล้วมีสองทางเลยฝั่งหน้าเรา ยืนอยู่ตรงกลางเลยตายเลย
ไอ้มันรู้อ่ะมันรู้ผมมาว่ะมันรู้อ่ะ
มีหัวแค่นี้เฮียก็ปากดีอย่างเงี้ยแหละ
อะไรผีหมาอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้2 ตัว
อะไรทำไมต้องร้อนตัวผมคุยนะครับ
บ้านข้างบ้านฟาร์ม
เออบอกผมมาดิ
เนี่ย
3 ตัวแล้ว
บ้านกลาง
พี่บอกผมขอโทษ
สงสัยมึงแร่งรักแค้นมากที่เดือดร้อนแทนกันด้วย
อะไรเสือก
อะไรผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมอยู่คนเดียว
อะไรกูคุยกับมึงอีกแล้วเหรอมึงเสือกรอบสองนะ
โอเคขอโทษ
ต่อเห็นบ้าง
เฮียกูผิดตลอดที่ผ่าน
ผี
เนี่ยมีตัวหนึ่งตอนนี้นะที่เห็น
ทางไหน
เนี่ยบ้างผมอยู่ตรงบ้านสาลายริมน้ำอ่ะแถวอู่อ่ะเออ
ตายจากกูขึ้นหลังนี้ได้แล้ว
แม่งแต่ยิงไม่ได้มันตั้งโล่บัง ร้อน
เฮ้ยกูไม่เก่งหรอกเพื่อนกูเก่งโอเคป่ะ
เอ้ยไออะไรมึงบ่นแล้วหนาเนี่ยเฮีย
ปากก็ขุดบ้างนะปาก
เออ ปาก
พวกมึงนี่ปากดิพวกมึงรู้ด่าแคนสี่ชาติ
ทำอะไร
ต้องให้ซอฟมาด่าแบงค์ด่า
บนบ้านนะทำอะไรอ่ะ ตันหนึ่งแล้ว
ต่อคนเยอะชาร์จ
ล่างบ้านสองชั้นล่างบ้านสองชั้น
เก็บของ
เก็บดีกว่าเลยแล้วมันเกิดใหม่
แม่งลุมจะเท่
ยิงจากตรงไหนสามนอกยิงตรงไหน
เออเหลือตัวหนึ่งจะเคลียร์แล้ว
สวยสวย
ด้านขวาด้านขวาด้านขวารั้วขวา
เธอฟังกูนี่
เฮ้ยใครเพิ่งขึ้น
มีตัวนึง
โอ้โห
แล้ว
ใครเกิดมาโอ้โหแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยลืมใส่
อยู่ไหนพี่
มาก่อน
แตกระวัง แตกเลยใช่ไหม
เอามาไว้นะ
ลายตัวแล้วลาย
อะไรอ่ะ
ยิง
แพ้เลยปะ
มันแตกป่ะพี่
ผมไม่มีซีแม็กพี่มาตัวนึง
มันไม่แตก เข้าทางขวาซ้าย
ซีแม็กผมหมดแล้ว
มาแล้วตัวที่ น้ำอ่ะระวังนะระวังนะระวังนะโผล่ไปแล้ว มันจะโผล่แล้ว
จังไรแหน
ไอ้อามายัง
ยังไรพอคนแม่เลย
มันอยู่ในต้นไม้ในพุ่มนะตอนเนี้ย
กำลังจะดิส
ต้องเห็นตีอ่ะต้น
เลย
ฮะ
ต้องเห็นตีอ่ะ
ไม่ตรงริมน้ำมีจุดเกิดริมน้ำอ่ะแล้วมันเกิดมาตัวหนึ่งแล้วตอนเนี้ย ไปละผมหลุดละ
หน้าผมตัวหนึ่งพี่
ครับตรงนั้นแหละสองตัวนะตอนนี้มีสองแล้วเพราะมันเกิดมาอีก
โอ้โห แตกหนึ่ง
เอ้ย
โหอีกตัวหนึ่งตรงหินจะแตกแล้ว
โอ้โห โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเหรอ
แตกละระวัง
ไม่มีสองชั้นมีว่ะ ไม่บ้านเขาอ่ะ
แตกแล้ว
ไม่มีมันไม่แตกไรจัด
ไอสัตว์เจ็บสิมึง
พี่อย่าดักเกิดดิไปยิงกับผมข้างในปะ ได้ไหม ถามจริงอย่าดักเกิดได้ไหมไปยิงกับผมข้างในเถอะ
เยี่ยม
ไอสัตว์เอ้ยเลย
เว้ยบอกอย่าดักเกิด
อย่าให้เอา
เดี๋ยวไปบ่นกับมันก่อนเดี๋ยวไปบ่น
อย่าให้เรียนนะ
มันซิกด้วยนะ
พี่ครับ
อีมันวิ่งตามใครอ่ะ
ไม่เห็น
น้ำไปไหนแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าผมบอก
เอาอีกเอาอีกไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ดักเกิดรอบนี้ขับรถอีก ไอ้บ้า มึงใจเย็นดิพวกมึงเนี่ย ลงมาเด็ลงมา
น้า
โอ้พวกมึงนี่สารพัดเลยเนี่ย
พุ่มไหนวะ
เฮ้ยไม่ใช่พุ่มนะน้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ยคนขับรถหลังต้นไม้เต็มเลย
ตัวใหม่ ชุดโอเคอยู่นะตรงผมตายเนี่ยเห็นบ้านอันเนี้ยเนี่ยมันเก็บของผมยิงแม่งเลย
ยิงแม่งเลย
ยิงแม่งดินั่นมันยืนแล้วยืนแล้ว
ยิง
ยังไม่เห็นเลยต้น
มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันยืนอยู่เฉยๆเลยอะมันไม่เห็นนะเนี่ยมันยืนอยู่เฉยๆเนี่ย เออน่ะยิงดิ
ยังไม่เห็นเลยต้น
โอ้โห ตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยผมต่อยว่ะแคนที่อะไรเนี่ยแคนแล้วต่อยผม
มันอยู่เฮ้ยมันลงเขา
อยู่โต
โอ้โห เออพอใจมึงยัง ไม่มีอะไรให้แล้ว
ยิงสวายไอ้สัส
เราเกิดใหม่เอาสมัยลงแม่งไหม
เกิดมาโอ้โหดักเกิดบานเลยว่ะ
ดักเกิดเยอะนะ
เออต้นไม้ต้น
ผมไปแลกของเอาอ่ะอารมณ์เสียแหละ
อ้าวกูไม่ยิงมึงแล้วนะกูช่วยมึงแล้วด้วย